ทำอะไร
แม่เสียนั่นแม่สิลาบปลาเด้อ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บหยุดดีอร่อยนัวซองอร่อยนัวมือนี้ยายไปตึกสะดุ้งมายายฟักแล้วยายมาขัวยายสิลาบปลาเด้อพี่น้อง
ตึกสะดุ้งในป่าขาวตีสวัสดีครับยุดดีครับผม
จ้า
มื้อนี้แม่สิลาบปลาสู่กินครับ สลองเถียงนาใหม่ครับพี่น้อง <laughs>
ขัวมันสุกๆก่อนพี่น้องขัวมันสุกๆก่อน
กินหอมเลยเนาะขัวใส่กระเทียมมา
แม่เกี่ยวใส่กระเทียมขัวใส่กระเทียม มันสุกๆหมด
ได้เถียงนาใหม่
<laughs>
มันบ่แม่นใหม่แล้ววะนะ
บ่เอามาดอกให้มันสุกแม่อยากให้มันสุกๆแห้งๆ
หอมหอม หอมคักพี่น้อง
ปลาขาวแม่ไปตึกวันเสาร์นี่แต่เช้าๆพุ่นนะ
เดือกๆเลยบัดติ
แต่วันแก้งแล้ว
บ่ส่วนฮอดไผนะไปผู้เดียว
บ่ไปผู้เดียวนั่นแหล้ว
<laughs>
พี่หลอกก็บ่กล้าหลอกแม่ดอก
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
แม่ยิ้มใส่มันก็เปิดอลาดละ
โอ้ยเว้าไปอีกแล้ว <laughs>
<laughs> อ่ะ
เท่บ่บัดนี้
เทออก
คนบ่เรา
เทมันเย็นจักหน่อยแล้วค่อยยังอั่นคนลูก
เจียวใส่อั่นกระเทียมมันค่อยหอมบัดติค่อยลาบ
เพราะ แม่น
ปลาขาว โอ้ลาบสองคนส่ำนี้ก็พอดีแล้วล่ะ
โอ้มันก็สิได้หลายเติบอยู่โลก
สิตำบักถั่วนำครับพี่น้อง
แม่สิตำบักถั่วนำอยู่
ตำบักถั่วนำครับ เดี๋ยวเบิ่งแสงก่อนทางใดได้ มืด ตำบักถั่วครับพี่น้อง
ผักแม่ก็เก็บในสวนผักแม่ก็กินได้แล้วนี่ผักหวานเลยนี่
เริ่มโป่งแล้วครับผักก็ได้
ผักหวานไว้ผักแม่ปลูกไว้อยู่ในสวนเฮาน่ะ
ครับ ฝนกำลังลงมื้อนี้
มันก็ตกดีเอาตกแล้ว
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาซุปหน่อไม้ครับ ยายพลเลาเอามาฝากที่เลามาเล่นนำครับ มาดามกบ หลบฝนดีแล้วเนาะเถียงนาใหม่เราก็ได้
เฮ็ดให้มันอยู่ได้เบิดปีพู้นแหล้ว
ได้อยู่นี่ครับเถียงนาใหม่ มืดจักหน่อยญ้อนแสง แต่ก็ได้วิวดีอยู่เดะครับยามเกี่ยวข้าวนี่เกี่ยวแล้วแล้วขึ้นมากินข้าวทางนี้เลย
นะมาลูก เครื่องมาที่แม่ซอยไว้แม่ซอยไว้เบิดทุกอย่างละ
เครื่อง
เอ้าเราเองคือบ่อยากนอนแท้เลยเนี่ยเอ้าตั้งไว้นี่ดูจัน
ตกเถียงนาเออตกเถียงนาแล้วล่ะ
เอาใส่กระตาไว้ใส่กระตาไว้
เดี๋ยวใส่กระตาไว้ก็ได้
ใส่กระตาไว้
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้คือหัวปีนี่แม่ซอยแล้วแม่แซ่บักนาวไว้
พี่น้องอยากให้ยุทธลองเว้าไทยเบิ่งก็ติครับให้แม่เว้าอีสานค่อยสิฟังออกว่าติ
<laughs>
อันนี้อิหยังก็ <laughs> หัวปี
อันนี้คือหัวปี
บ่คือดอกครับพี่น้องยุทธเคยเว้าอยู่มันลาวแค่แลดออกมาอยากอาย เอาตามที่เว้าได้เดี๋ยวอันนี้ก็ สิเว้าแกมๆกันไปครับพี่น้องสิฝึกไปนำฝึกในตัว ใส่หยังก่อนเรา
เดี๋ยวมันเย็นก่อน
โอ้ คันร้อนร้อนบ่กล้าบีบบักนาวใส่ว่าติ
บ่แล้ว คันมันร้อนๆอยู่อย่าเอาบักนาวใส่เด้อพี่น้องเด้อ มันสิท้องเสียเลย อันใดก็สร้าง
แล้วแต่ธาตุคนคือเก่าครับพี่น้อง แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน แต่ว่าแม่เลากินแบบบักนาวถูกความร้อนเลาสิ เป็นหั้นนะ
คนสมัยนี้ฮะ ถ้าพี่เอาหน่อยแม่ดูหล่ะมันใหญ่โพดเนี่ย อันนั้น
อยู่ไส
แม่ล้างใส่กัน
ฝุ่นน่ะ เอาตะแกรงมาเฮ็ดอันนี้ไว้
โอ้ย
ตะกร้ารถ
มันก็บ่นั่น เอาละเอามาเลยเครื่องปรุงมาอันน่ะ
เอื้อ ทั่ว
ปลา
นั่น ตำซ้ายตำขวา
น้ำปลาน้ำปลาแดกเนื้อเทศใส่ขวดมา เอาละบัดนี้พี่ข้าวคั่วก็อยู่ได้หันได้ลูกเด้อ มาเลย
พริกข้าวคั่ว เดี๋ยวคนกะต่าหมากก่อน
อันนี้คือยังข้าวคั่ว อันนี้คือพริก
พริก มื้อนี้ทรงวุ่นวายจักหน่อยครับ
นี่บีบน้ำใส่เลยบัดนี้มันเย็นแล้วน้ำใส่
หอมคัก เจียวกระเทียมใส่
เดี๋ยวกระเทียมใส่มันก็หอมมันก็บ่คาว แต่สมัยตะกี้มันกินดิบโอ้ย มันก็ว่ามันแซ่บอยู่นั่นล่ะ
คักเติบพู้นล่ะแต่กี้ก็ดาย ซุมื้อนี้ก็รณรงค์กันแล้วครับ บ่กินดิบบ่กินหยังก็บางอย่างก็กินอยู่ครับ อันแนวกินได้แต่ว่าบ่กินหลายนะครับ
น้ำปลาใส่บัดนี้
ใส่น้ำปลา
น้ำปลาไม่ให้หายใส่ขวดมา
ลาบปลาขาวครับพี่น้อง บ้านบ้านเรานี่ล่ะ
มื้อนี้กินอาหารบ้านพี่น้องเอ้ย
ฝนก็รินบัดนี้ โอ๊ย กินแล้วแล้วนอนสิบ่ได้นอนวันซะบ่เรา หาแม่
นอนก็นอนตัว
เปก็อยู่นี่ครับพี่น้อง แขวนเปเลย เปขึ้นมาแขวน ใส่น้ำปลาแดกนำบ่หม้องหนึ่งน่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกแล้ว
ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาแดกลงไปให้มันหอม
ใส่น้ำปลาแดกที่เราต้มไว้น่ะมาใส่โลด เกี่ยวกับปลาบ้านเฮานี่อย่าลืมน้ำปลาน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ
ผงชูรสมักหลายใส่หลายครับ อยู่นำความมัก
ผู้ใดมักจั่งใดก็ใส่แบบนั้นล่ะ คนให้มันเข้ากันแล้วก็เขาจั่งอั่น
คนให้เข้าดีดีก่อนติ
พริกใส่ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด
ใส่ตามความมักเลยเด้อครับพี่น้อง แม่เลานี่สิกินเผ็ดกว่าหยุดอยู่ เห็นว่าเลาเป็นผู้เฒ่าเลากินเผ็ดกว่าอีก
กินแล้วนะเดี๋ยวนี้นะเก่งละ
แต่ก็บ่อยากให้เลากินหลายดอก ถึงเลาสิมักก็อย่า ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วก็ตำเอาพี่น้องยายมักตำเอามันค่อยหอม
ตำเอาแซ่บ อยู่ว่ามันแซ่บกว่า ทรงแซ่บกว่าอั่นปั่นเอานะ ปั่นมันทรงเป็นผงแบบแป้งเบิดเนาะแม่เนาะ ตำเอายังมีเป็นกรุบกรุบนำอยู่
ตำเอามันสิเฮาสิกินมันสิยำกุ๊บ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 
กรุบกรุบว่าติ บ่แม่นว่าอิหยังดอก <laughs> บ่มีแรงตำ บ่มีแรงตำหลายคือจั่งปั่นนะครับ เว้าบ่ถูก
บ่มันสิแซ่บกว่ากันอยู่อีหลี เอานี่วันนี้ยายสิเอาหอมใส่ หอมเฮานี่มันสิหอมผักซี่น้ำ หอมซอยเฮานี่ล่ะพี่น้อง นี่ แล้วก็อย่าลืมซอยหัวตะไคร้ใส่น้ำเด้อลาบปลา มะเขือก็ใส่น้ำหน่อยนึง
สูตรยายเตี้ยว่าติแม่เคยกินมาจั่งซี้เลาก็เลยเฮ็ด
แม่เคยเฮ็ดจั่งซี้
บ่แม่นสูตรอุปโลกน์เด้อครับพี่น้อง
บ่แม่นตั้งเฮ็ดนี่ตั้งเคยเฮ็ดจั่งซี้
เพราะว่า คนเราก็เคยเฮ็ดมาบ่คือกันนะครับ
โอ้มันก็เตรียมหม้อแล้วบัดนี้
คั่วแรกแรกว่าน้อยน้อยว่าติใส่เครื่องลงไปแล้วเต็มหม้อเลย
โอ้ยหอม
มืดจักหน่อยเด้อมื้อนี้
เอาซิมซิมซิม
คือบ่ ได้แล้วแม่นบ่ เออ อืดน้ำลายนำ ไปจัดจานเรา เลยเหลือตำบักถั่ว ตำบักถั่วก่อนพี่น้อง เอาขวม ตำบักถั่วก่อนครับ แม่เลาอั่นเฮ็ดลาบปลาแล้วล่ะ หยิบตำบักถั่วก่อนบัดนี้
คือจะกินตำบักถั่วนำ
เข้าตาอยู่ว่าไง
ตากะว่า
เอ๊ะ สวัสดี ใส่บักเขือคืนเข้าไปนำครับ แม่นบ่บักเขือคืนเดะเนาะ
เขือคืนหอยมันกรอบๆนี่นะ
กล้องจักสิเห็นบ่บุล่ะ เฮ็ดเถียงนาใหม่เลยพาขึ้นมาลองมาถ่ายเบิ่งครับ
แต่ว่ายามเว้นแม่มานอนเบิ่งแล้วเย็นเย็น
เอาสิตำบักถั่วคือตำเครื่องก่อน
จังว่าตัว
ถั่วสิแตกว่ะ
เอา
โอ้ สูตรใดนี่อยู่ดีนึกว่าตำบักหุ่ง
เออสั่นแล้วก็แหลกง่ายหั่นตำบักถั่ว
สิตำบักถั่วใส่บักเล่นก่อนเสย โอ้ ผมว่าพอแล้วนะ
เอาพอละนี่ไปกินตัก
มันสิกินบ่เบิด กล้องเห็นพู้น
หวาน
ถั่วปลูกเองครับ
มาเกี่ยวข้าวเอาก็บ่อึดได้กินละบัดนี้
ปลูกผักแล้วบัดนี้
ผักกะหว่านไว้แล้วก็มี 2-3 หนานอยู่พอได้กินแล้วล่ะ
ใส่ผงปรุงรส
ว่าสิบ่ได้มาเฮ็ดอยู่นานี่มันฝนตกพี่น้องเขาก็สิมีเถียงนา
ผงชูรสนั่นเอง มันจืดแรงครับ
แต่นี่ก็ตกปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลาแดก
มักเค็มใส่เค็มครับผม 2 ช้อนลงไป น้ำปลาแดกครับ
พอ
นาวครับ เสียงมันแซ่บบ่
โอ้เสียงมันจะมาไล่แตกเลย
เสร็จแล้วเอาลาบไปฟังนั้นบ่เอาใส่กันแล้วเนาะ จานเดียวกันก็ได้
ใส่กันโลดแต่กินนี่กินลงหมองเดียวกันเนาะ
เสร็จแล้วไป เสร็จแล้วครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับผมแล้วเพียพักสามสวนให้เราครับลาบปลาตำทั่วครับผม
มามาพี่น้องมากินส้มกันมากินส้มกันนี่มา
จัดการเลยแม่ จัดการเลย อันนี้ผักยังนี่
ผักติ้ว
ผักตริวส์กินกับยังก็ได้มาดิ
กินยำยังก็ได้
กับลาบปลาก็ได้
กับลาบปลานี่แหละผักกระเดาก็มีลวกผักกระเดาก็มี
ลวกก็ได้จี้ก็ได้มาดิแล้วแต่มัก หยุดน้ำสไตล์การกิน
อันนี้ผักกาดขึ้นอยู่สวนเท่านี่แหละ พอกินแล้ว
มื้อนี้ฝนตก เขาเลยเหนื่อยครับมันถือฝน เขาเหนื่อยจักหน่อย ผักข้าวทองครับ
สดกินมันสิบ่เบิด
อันแม่ปลูกไว้บ่เนี่ย ขึ้นแล้ว
แม่ปลูกไว้
ใบใหญ่ปานนี้ตัว
มันอยู่หม่องมันงาม อันนี้ใบเคียงดาเนี่ยลวกกินเลยเนี่ย
เหมือนเสียงดา
คันมาให้มานาก็พอได้กินอยู่ผักนะพี่น้องผักปลาเขานี่เนาะ มาเด้อพี่น้องคุยเด้อคุยเด้อลาบปลาขาวใหญ่
มื้อหน้าเอาอันนั้น เอาหม้อนึ่งมานี่เราเอาข้าวมานึ่งอยู่นี่โลด
มันสิเป็นหยังกันหนึ่งใดคือกันแล้ว
มื้อนึ่งอยู่เทิงเถียงนาเลย อันนี้มันถูกฝนนะมันเลยเหี่ย ข้าวเย็นนำล่ะมั้งแล้วมาอุ่นเนาะแล้วก็ถูกฝนอีก
แต่กี้กินผักกระถินอยู่โพนแล้ว ผักติ้วผักสะเม็กเนาะ
อืม
หว่านผักกาดขึ้นใส่โพนน่ะไว้ลูก มาเก็บไปกิน พี่น้องไกลไปไกลมาขอผักไปกินเออเอาโลด ทั่วปีจักหน่อยนี่โอ้ยบ่กินลูกเจ้าเขา
อืม
กำลังสิเป็น
หัวปี
ตำทั่วปีนะโอ้ยสุดยอด ไม่ได้หอยหน่อยมันน้ำเหลืองสอง
เอาหยัง
หอยตัวน้อยๆนะแมวมาปล่อย
ไปลงสาน่ะ
แม่น เขาไม่ได้ไปหากินไกล
ซุมื้อนี้บ่ทันนกดอก นกเก่งหลาย
แม่นแม่ว่ามันจะบ่ทันนกแต่ว่าแม่เอามาปล่อยไว้สางมาอยู่บ่
ผักกระโดนก็หายากเนาะยามนี้บ่แม่นยามดอกซุมื้อนี้ก็ได้ บ่ค่อยเห็นต้นนะ
หมุนลงไปถ้ำ
ผักกระโดนทาม
แต่ว่ามันเป็นน้ำอยู่เดี๋ยวนี้มันอยากอึดอยู่มันเป็นน้ำแกงอยู่พี่น้อง น้ำบ่ได้บกเด้อน้ำน่ะยังมีน้ำอยู่ พัน
เขาลองหม้องก็เริ่มเป็นห่วงแล้ว อันหลังๆก็ เป็นม่านผู้ใดมาแว่นอยู่นี่เนาะ
นี่นะเขาลงไปน้อง เขาไปใส่เบ็ด
ฟ้าวบ่เด้อ
อย่าไปว่าให้ลูกเพิ่นลูกเพิ่นใส่ง่าย พ่อแม่ใส่เขาฟ้าวเขาเลยขี่รถแห้ง ผู้ขี่ช้าๆน่ะใส่ยากลูก
เว้าแซวเพิ่นซื่อๆเด้อครับ
ตะกี้พับฟักเราก็เฮ็ดแก้วนี่ลูก ขัวแล้วก็เฮ็ดแก้วแล้วไปพัน
แจ่วหยัง
แก้วตำแก้วแล้วก็พัน
แจ่วปลาเนี่ย
แม่นบ่เฮ็ดแก้วแล้วก็เอาปลาที่ขัวแล้วนี่ไปพัน
ร่วนไปเลย
แม่น แซ่บอยู่พี่น้องยายก็ใกล้สิอิ่มแล้วล่ะคันอิ่มแล้วผู้ยายสิพาไปย่างเบิ่งเถียงนาใหม่ยายเด้อไปเบิ่งเขาสิบ่เกี่ยวแล้วก็มีพุ่นน่ะเดี๋ยวยายพาไปเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เถียงนาใหม่ยายเตี้ยครับเฮ็ดของก็แล้วครับก็เลยพากันขึ้นมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอยู่เทิงนี้เบิ่ง ยามเว็นยามหยังก็มาพักผ่อนนี่แหละครับหลบแดดหลบน้ำได้อยู่ ยามเกี่ยวข้าวคือสิได้ขึ้นมาหลบแดดอยู่นี่แหละครับพี่น้องข้าวไร่นี่ก็พอได้เกี่ยวแล้วครับเดี๋ยวลมมา หอบเอาลมลงไปเลย นี่ครับ บรรยากาศรอบๆเป็นยามมื้อเช้าก็บรรยากาศดีอยู่ครับ อันนี้ก็รอบๆเถียงนาครับพี่น้อง อันนี้กำลังเป็นม่านเขาครับข้างหน้า กำลังอุ้มท้อง
ยายพาไปเบิ่งเด้อของที่ยายปลูกไว้นี่ กำลังปลูกไว้ขายกิน
ปลูกไว้กินครับมีบักพริกบักหยังนำอยู่ครับพี่น้อง
มีบักพริกอยู่ในสวนมันก็มีอัน เนี่ยมันเป็นหน่วยอะไรลูกมันเป็นหน่วยอะไรเห็นบ่เนี่ยหน่วยแล้ว
นี่ครับ
อันนี้กำลังสิหวาน
กำลังหวานมาติเอาไว้ใส่ตำบักหุ่งนี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็เถียงนาหกจักหน่อยครับ นี่นกเป็ดนี่ครับ
อย่าไปบายมันกำลังไข่
นกเป็ดน้ำ <laughs> อันนี้ไปได้มาจากว่างไปเที่ยวโคราชครับพี่น้อง ไปซื้อเอาอยู่หม่องด่านเกวียนนะครับที่เพิ่นเฮ็ดขายกันราคาก็ถูกดีโอ้เห็ดเห็ดเห็ด
กำลังออกเห็ดกำลังออก
นี่เห็ดเห็ดก็ไปซื้อมากันครับหักละดอกหนึ่ง นี่ครับ
กบลูกมันน่ะเบิ่งกบลูกกำลังสิลงน้ำเห็นบ่น่ะกบยายเอามาเลี้ยงไว้พี่น้อง
<laughs> กบใหญ่ครับเอามาประดับซื้อครับพี่น้องไปซื้อมาเห็นมันน่ารักดีนะครับ
เอาคลิปนี้กับพ่อกับยายเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อพ่อกับยายกับลูกเฮานี่ให้พี่น้องเฮามีความสุขเด้อสุขกายสบายใจคือยายว่าล่ะมีความสุขความเจริญ ความเจ็บยายได้ความไข้ยายมีพ่อกับยายกับลูกคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อขอบคุณที่มาเบิ่งลูกกับแม่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณจากใจจริงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมเด็กน้อยเด้อ